นี่ สองคนนี้เป็นมีม ไม่ว่าเกิดดราม่าอะไรก็จะมีรูป
อย่าเพิ่งเมาส์เออผ่อนก่อน ฟังก่อนนะ ฟังไอก่อน
อ่ะถ่ายรูปพลางๆก็ได้ค่ะถ่ายรูปพลาง
ภาพนิ่งเนาะอ่ะ
ถ่ายรูปรอพี่ตีครับไม่เป็นไร
แล้วนึงได้แล้วจ้ากดปุ๊บได้เลย
พี่ตีคนเดียว อ่ะคนไหนอยากให้น้องยกมือก็ได้นะคะยกมือขึ้นนิดนึงอ่ะน้องจะได้โฟกัสทีเดียวกัน
อ่ะ
เราคุย
แต่ถ้าใครไม่ได้เดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์เสร็จได้อีกเพราะเดี๋ยวจะเอาไมค์ออกจะได้
ต้องกันครับต้องมีค่ะ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
พี่ตีได้ไหมคะ โอเคงั้นพี่จะบอก
เอาไหมคะ
เอาแล้วไหมคะ
เอานะโอเค
เด็กๆเด็กเงียบเนาะเดี๋ยวเป็นทางถ้วยนะอ่ะโอเคจะได้ได้ยิน
ออฟ
ครับ
ออฟกันขา
อุ้ยผอมลงมาเนี่ย
ว่าเอางานก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เป็นงานเวียนน้ำมันจบอีกครั้งกับคอนเสิร์ตของเราในรอบปีนี้เนาะ
ครับ
ชื่อว่า
Baby 24/7 Concert ครับ
เออทำไมเป็นอะไรทำไมถึงเป็น Baby 24/7 คอนเสิร์ต
เพราะว่าของเราก็คือเราอยากให้ทีมงานของเราเนี้ยเป็นแบบว่าเราเจอกันมอบความสุขแบบว่า
24 ชั่วโมงแล้วก็
24 ชั่วโมง
7 วันเลย
ใช่
ก็คือแบบทุกวินาทีอยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างนี้ เหมือนแบบว่าเราก็อยู่ด้วยกันมา 8 ปีแล้วครับ เราก็อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนอะไรแบบนี้ครับ
ใช่
แสดงวันนี้เราจะโชว์ 24 ชั่วโมงไปเลย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันก็จะเกินไปหน่อยครับ
ใช่ครับ
มันก็จะไม่ถึง 24 ชั่วโมง แต่ว่าความสุขที่เรามอบให้หรือสิ่งที่เราตั้งใจทำมาเนี่ยมันเกิน 24 ชั่วโมงไปแล้วครับ
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้มีส่วนร่วมไปด้วยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แบบโอ้โหบอกความเป็นตัวเองด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ ครับก็คือว่าเราก็ช่วยกันคิดโชว์ด้วยแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ย 50%เนี่ยก็มาจากเบบีด้วย เพราะว่าพอเบบีรู้ว่าเราสองคนเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมครับเขาก็จะเริ่มแท็กมาใน X แล้วว่าอยากได้โชว์แบบนี้อยากเห็นออฟกันแถวนี้เราก็เลยประมวลทุกอย่างที่เบบีอยากได้เนี่ยก็เอามาใส่ในคอนเสิร์ตด้วย
ก็คือมา weight กันว่าเอ้ยเราของเราต้องประมาณนี้นะ
ใช่
แล้วเราอยากเขาอยากเห็นอะไรจากเราเราจะรู้สึกว่าเออถ้าเราทำออกมาเนี่ยสิ่งที่ทุกคนอยากดูเขาจะได้ดูในสิ่งที่เขาอยากดูด้วยครับ
ใช่
พอเห็นแล้วเป็นไงบ้างแต่ละแฮชแท็กที่แบบเขาติดมาให้เราอยากทำอันนี้อันนี้นี้ให้เขา
ดีจริงๆเขาก็ครีเอทีฟนะเขาก็เหมือนแบบว่าอยากให้เราทำอะไรแปลกๆใหม่ๆแต่บางอันก็แปลกไปก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เช่นอะไรแปลกๆเช่นอะไร
ก็บางอันที่เขาบอกว่าให้ทำไอ้นี่จริงๆอ่ะที่แบบเป็นจับตุ๊กตาจริงๆแล้วจับเขาขึ้นไปบนเวทีอะไรเงี้ยเราก็พูดเล่นๆไงตอนนั้นแต่ว่ามันทำไม่ได้ครับ มันแพ
ซึ่งมันจะมีในคอนเสิร์ตนี้
ง หน้า
อ๋อแสดงว่ามีแล้วดูหน้ากันเลิกลากแล้วคอนเสิร์ตหน้ามีอีกเหรอ
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีครับแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ feel ที่แบบว่าเบบีชอบแล้วก็แบบว่าเออน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยที่จริงคอนนี้น่าจะครบรสอยู่นะใช่เราก็เลือกมาอะไรเงี้ย
ครับ อืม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 
แต่อย่างครั้งก่อนก็คือครบรถมากเลยนะ
ครับ ครั้งไหนครับตอนเบลูก้าเหรอ
เออ
โอ้ตอนนั้นเบลูก้ามันทำอะไรได้เยอะไงมันเหมือนแบบคนสี่คนมันเล่นอะไรได้เยอะแต่ว่าคราวนี้เหลือสองคนก็
อืม
เออผมว่าเต็มที่ก็น่าจะได้เนี่ยแหละเต็มที่แล้วเพราะว่าวันนี้เราก็พร้อม100%แล้วครับ
อืม
มาเลย
อย่างเพลงต่างๆก็คือลงความคิดกันเลยไหมคะ
ใช่ครับเพลงต่างๆก็ช่วยกันเลือกครับใช่ช่วยกันเลือกว่าน่าจะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าใครที่รู้ว่าถ้าสมมติว่ากันกับปะปีมีคอนเสิร์ตกันนะก็จะเป็นแบบว่าเน้นความ
ช่วยกัน อืม
joy ความสนุกอะไรเงี้ยครับอืม
อืม ความม่วนน่ะแม่
ม้วนเหรอ
แฟนคลับโยกแต่งหน้าแล้วนะ
ใช่
จริงเหรอ
ว่า ต้องโยกแน่นอน
จริงเหรอ
เอาจริง
เออ
รู้ได้ยังไง
เออ
ฉันเดินจากข้างนอกมา
ข้างนอกมา
เออเก่งเออพวกเธอ
ฉันโยกมากับเขาเลย
แฟนๆบอกว่า
เก่ง
ไม่สรุปมีแต่เพลงช้า
แฟนๆว่า แฟนๆเขาคาดหวังออฟกันเมรอนนะคะวันนี้
เออ
เมลอน
เออ
เมลอนไม่มี
อ่ะสีได้ไงสีได้อยู่
อ่า
สีได้สีได้ไง
นะ
อ๋อ
เดี๋ยวร่อนเองเดี๋ยวร่อนเอง
เออ
เมย์ไม่ต้องร่อนเดี๋ยวออฟร่อนเอง
เอ
เออ
ครับผม
อ
ตายแล้วกูครับผม
จริงๆมันยากไหมเพราะว่ามันคอนเสิร์ตมาเรื่อยๆทุกคู่กันมันต้องคิดใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากนะ
ยากยากยากครับหาอะไรแปลกๆใหม่ๆยากยากมาก
เอาจริงๆ ตอนประชุมอ่ะกันไม่ค่อยพูดเลย
เพราะว่า
แบบปีจะเป็นคนพูดแล้วกันจะค่อยนึกออกทีหลังแบบว่าถ้าสมมติอยากทำอันนี้จะค่อยแบบ
อืม
วันประชุมอาจจะนึกไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยเออค่อยมาแบบเสริมๆทีหลังตอนนึก
อือหือ
แล้วการมีแย้งไหมเวลาปรับปีพูดมาว่าอันนี้ไม่น่าจะไหวหรือว่าเอออันนี้ซื้อ
ได้อะไรเงี้ย เขาไม่ค่อยพูดอันไหนที่แบบไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยใช่
ก็พูดความเป็นไปได้ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันเกินไปเช่นตอนแรกโอ้ยพี่อยากหมุนคนดูอ่ะเราเคยแต่เห็นแบบหมุนเวทีหมุนคน
ใช่
อ๋อ 360องศาอย่าง
ดูได้ปะ
เออ
ทั้งฮออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมึงบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่
เงี้ยเหรอ
เออ
ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เออ
ของกันเนี่ยจะนำเสนออะไรไปบ้าง
อืม
ก็เรื่องว่าพวกซีนต่างๆว่าอยากได้เป็น
อืม
feel ประมาณนี้อยากให้เห็นออฟกันยังไม่เคยมีแบบนี้อยากให้ลองทำแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอะไรแค่ประมาณเนี้ยครับ
อยากให้ภาพแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความ8 ปีหลายคนก็เป็นห่วงกระดูกกระเดี่ยวเราว่าเราไป
ใช่
อุ้ยตายแล้ว
ไหวไหม เมเล่5เพลงแรกหรือว่ายังไง
ไม่ต้องห่วงน้องค่ะห่วงหนู
อ่ะแล้วหนูเป็นไงหนูไหวไหม
ก็ได้ยังไงก็ได้ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้แล้วก็ช่วงนี้เราก็ไปฟิตเนสแล้วก็ยืดพิลาทิสเอา
เออ
กระดงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยต้องยืดนิดนึง
เออ ฟิตซ้อมเต็มที่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับเราก็อยากให้ทุกคนมาแล้ว joy มากที่สุดไงอืม
มันจะจอยแน่นอนเพราะว่าคือชื่ออะไรแขกรับเชิญ
ครับ
อ่า
เออ
ใช่เพราะแขกรับเชิญของเราเนี่ยมีทั้งโฟร์โฟร์แล้วก็
<laughs> ครับ
LYKN ทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็มีนีโออังเปาอีกอะไรเงี้ยกันว่าทุกคนเนี่ยกัน
อืม ใช่
หลังจากเราได้แบบ run เมื่อวานแล้วเราเห็นเลยว่ามันสนุกอะไรเงี้ยครับใช่
อือฮึ ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกตอนซ้อมใหญ่อะครับที่ตึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองภาพไม่ออกว่าเอ๊ะมาบนเวทีแล้วมันจะจอยกันได้ยังไงวะแต่พอเมื่อคืนได้มา run แบบทุกคนรวมกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันออกมาแบบ เลิศในความคิดเรานะ เลิศอือหือ
ช่วยขยายนิดนึงไหมทำไมถึงต้องเป็นแขกรับเชิญกลุ่มนี้เออ
อ๋อ
อ๋อ
เริ่มแรกเลยนีโออั่งเปาครับ เราเล่นซีรีส์ด้วยกันก็คือ Cooking Crush นะครับผมมันก็มีความสัมพันธ์กันแล้วก็เหมือนเป็น ทำไมมันหึมอะไรหึมอะไรครับ ก็เหมือนแบบเรารู้จักกันแล้วก็แบบอยากพาน้องขึ้นมาบนเวทีครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของอั่งเปาด้วย
ใช่
คนที่สอง
ส่วน
โฟร์ท
โฟร์เนี่ยเราที่จริงเราก็เจอโฟร์เนี่ยที่ตึกบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็มีช่วงที่กันน่ะไปต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่น แล้วเหมือนมันแบ่งวันกันอะไรเงี้ยเราก็อยู่กับโฟร์บ่อยแล้วเราก็เล่นกับน้องบ่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากให้น้องเนี่ยมาอยู่เป็นแขกรับเชิญของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
ส่วน LYKN เนี่ยมาเพื่อให้คอนเสิร์ตเนี้ยดูเป็นคอนเสิร์ตจริง ๆ เพราะว่า performance ของน้องๆเขาการเต้นการร้องของน้องๆเขามันทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยดูเต็มขึ้น
เพราะว่าใช้คำว่าคอนเสิร์ตไม่ได้
แน่นขึ้น
fan meet
ใช่ไงพอมันมีคำว่าคอนเสิร์ตใครวะใครวะอ๋อ
ใช่
LYKN มันครบสุด
ใช่เขาแบบเต้นเก่งร้องเก่งกันทุกคนอะไรเงี้ยครับ performance ดี
ก็ต้องเป็น มาพยุงพวกพี่
ไม่นึกว่าพวกพี่จะ
ใช่ครับ
น้องด้วย
ก็ว่าตอนนั้นก็แบบว่าบอกวิลเลียมไปวิลเลียมถ้ามึงร้องแล้วพวกกูลงเลยได้นะ ยาวๆลงเลยได้นะแล้ววิลเลียมปิดไปเลย
เอาก็คือได้แค่คือเมดเล่เราได้เลย
ใช่แบบวิลเลียมมึงปิดเลยได้นะอย่างเงี้ยแต่ว่าวิลเลียมก็เกรงใจเราอะครับ แล้วก็ยังให้เกียรติเราอยู่ก็บอกไม่ได้พี่ไม่ได้ครับ
สุดๆเหมือนกัน แล้วมี spoil ได้ไหมว่าเดี๋ยวแฟนๆหลังจากนี้จะได้เห็นอะไรบ้างในคอนเสิร์ตนี้
เอาจริง ๆ แล้วในคอนเสิร์ตนี้จะเห็นอะไรบ้างก็จะเห็นภาพของเราสองคนเนาะแบบว่าประมวลว่า มันจะมี ยึดหลักของการเป็นFamily Mart อะนะ
อ๋อเป็นมินิมาร์ทเป็นมินิมาร์ทครับผมก็เหมือนแบบแจกจ่ายความสุขให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องมีท่านี้ด้วยแน่นอนนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลาย
ใช่ ใช่
ๆ ท่าเลยที่ทุกคนแบบว่าอยากดูอะไรอ่ะผมว่าทุกคนน่าจะได้ดูในสิ่งที่ตัวเองอยากดู
ใช่ใช่
อ่ะแล้วอย่าง LYKN เนี่ยเขาชอบตีลังกาอะไรพวกนี้กันวันนี้ออฟกันตีลังกา
ครับ
วันนี้ออฟจะตีค่ะ
ใช่ครับ
กันก็ต้อง
ไม่รู้ว่าตีไหว
ถ้า LYKN ตีลังกาผมจะตี LYKN อีกทีนึงเพราะว่าไม่ไหวครับไม่ห่วงกูด้วยนิดนึงนะฮะ
ก็ปล่อยมันตีไป
เออปล่อยให้เขาตีไปเดี๋ยวให้เขาสอนนะว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าลองดูลองดู
ไม่จริงๆ การเดินทางของออฟกันค่อนข้างยาวนานเหมือนกัน
ใช่
8 ปีครับ
8 ปีแล้ว
ใช่
เป็นไงบ้างที่แบบโอ้โหแฟนคลับยังเหนียวแน่นขนาดนี้พี่
เราโชคดีมากกว่าครับที่แฟนคลับยังอยู่กับเราถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็เหมือนแบบว่า <laughs> มันโชคดีอ่ะมันรู้สึกว่าโชคดีที่เราเกิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย อ้าวถ้าสมมุติว่าไปเทียบกับเด็กสมัยเนี้ยสู้ไง
อืม
สู้เด็กยังไง
ไม่เรา
เหมือนกัน
ความมาเทียบเราอาจจะสู้ได้แบบว่าตอนนั้นเราเกิด อะไรวะ
ยังไงยังไงนะกัน
ก็หมายถึงว่าตอนนั้นน่ะเราเกิดตอนนั้นใช่ไหมแต่ถ้ามาเกิดตอนนี้อ่ะเราก็จะสมมุติเราก็จะได้เรียนนู่นเรียนนี่
ใช่เราก็อาจจะแบบได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมมาตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆ เพราะว่าตอนเด็กๆต่อเน็ตเรายังเอียนอาร์เอียนอาร์กันอยู่เลย อ่ะหรือไม่จริงพวกพี่ๆของจริงล้วน
แต่ตอนกันเกิดมามันเน็ตดีแล้วนะ
ๆเอาเหรอ ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
อ๋อ มัน8 ปีมันยาวนานรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อเราโชคดีครับแล้วเราก็รู้สึกดีที่เราทำงานด้วยกันมาแล้วไม่มีแบบการทะเลาะกันเลยอะไรเงี้ยครับแล้วมันมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆ
ครับ
ปีครับก็ดีใจมากๆที่คู่เราออกมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ยครับ
แล้ว8 ปีกับแฟนคลับล่ะเออเป็นไงบ้าง
ก็กัน จำได้เลยว่าวันแรกที่เราแบบว่าบวงสรวงกันหน้า
หน้าตึก
แกรมมี่อะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบว่าไม่กี่คนเองอะไรเงี้ย
10 12
แล้วก็แบบมาถือป้ายอะไรเงี้ยออฟกันอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รวมเบบีก็ดีใจมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่สนับสนุนเราสองคน แล้วก็ยังรักเราสองคนนะครับดีใจมากๆเลยครับ
จริงๆพูดเธออีกหนึ่งเรื่อง ไม่จริงๆพูดเธออีกหนึ่งเรื่องคือเวลาแบบทำอะไรมันเป็นมีมเหมือนกันนะคะ
ครับทำอะไรเหรอครับ
เวลาไปไหนมาไหนทำอะไรมันก็จะเป็นมีมตลอดเลยนะครับ
เมื่อกี้สวัสดีเหรอครับ อ๋อ ผม หยุดตัวเองไม่ได้ที่จะเป็นตัวเองแบบเนี้ยครับ มันยากอ่ะ เออ ก็เลยเขาอาจจะ ชอบมั้งครับ
เออ
ไม่ก็เกลียด
เออ
ครับ
นี่ตอนนี้ใน TikTok ใน Safe House ยังมีเป็นมีมเลยนะคะ
อย่างของกันนะเวลามันจะมีเวลากางเกงแล้วเดินอย่างเงี้ยเดินมา
อันไหนนะ
เอาเวลามีแบบว่าดราม่าอะไรเข้ามา ใช่ มันก็จะมีอย่างเงี้ย
เอาหน้าเก้าอี้มานั่งดู
ใช่พอเขามาดูเสร็จปุ๊บผมก็
เอาหน้าเก้าอี้มานั่งดูเอาของกันกับการรู้สึกยังไงกับภาพพจน์ตรงนั้น
ก็ เอาไปใช้ได้ครับ ไม่แต่ว่าก็รู้แต่ว่าตอนนั้นนะเหตุการณ์จริง ๆ เลยอ่ะคือว่า อยู่ใน safe house แล้ว
ไม่รู้ว่ากล้องไหน
ไม่รู้ว่ากล้องไหนพอเขาจะบอกว่าถ้าสมมติกล้องไหนมาเนี่ยมันจะมีแบบไฟแดง ๆ ขึ้นอะไรแบบเนี้ยกันก็เลยแค่ อยู่ไหนนะไฟแดงๆมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคนก็เลยตัดใช่กันหาไฟแดงอยู่ว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
แล้วถ้าพี่ให้ทำตอนนี้การทำได้ไหม
ทำได้นะก็นี่
สีหน้ายังไงอ่ะเราเป็นนักแสดงอ่ะชิงนาฏราชอ่ะ
อยู่ไหนนะ อีกคนนึงนั่งนี่อีกคนนึงนั่งนี่
ทำไมผมว่าเป็นอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วเราเข้าใจไหมกับการที่เขาเป็นตัวแทนชาวเผือกของชาว
ก็เป็น
ชาวเผือกเลยเหรอครับ
พร้อมเผือกไง
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วแน่นอนเราหน้าเก้าอี้มานั่งรอเราอย่างเงี้ย
ใช่
เราเป็นตัวแทนตรงมีมตรงนี้ทุกครั้ง
ก็
ดีใจไหมดีใจอะ
ไม่เอาจริง ๆ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเขาก็ไปเอามีมเราไปใช้มันก็ได้แล้วสมมติมีดราม่าไหนมาก็จะได้มีหน้าเราอยู่ในนั้นด้วย
จริงเราก็ติดไปในทุกดราม่าเลย
ใช่
เราแนะนำตัวเองไว้เลยไหมเขาจะได้สงสัยว่าเอ้ยน้องกางเกงเขียวคนนั้น
คือ
อ๋อ
แนะนำไว้ไหม
สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนครับ น้องกางเกงเขียวนี่คือกันอัดนะครับ
ตอนนั้นมันเกิด นานยังปีไหน
หูนานแล้ว
กี่ปีแล้ววะ
ซีซั่น2ปะซีซั่น2ซีซั่น3
โควิดป่ะช่วงนั้นเนาะ
ใช่ครับ
นาน
แล้วอย่างของพี่ออฟลากเก้าอี้มาทำอะไรครับ
อ๋อมานั่ง <laughs> ผมก็มานั่งดูเห็นเขาเล่นเล่นกันผมก็เลยมานั่งเล่นดูเขาเล่นครับเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วตอนนั้นผมก็เลยแบบเหลือแค่นั้นอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงอีแต่งตัวเบาๆหน่อยอะครับ
อ๋อ
กับอีเตใช่ป่ะอันนั้นอ่ะก็แบบว่าวันนี้แต่งตัวเบาๆหน่อยก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันครับ
แต่ก็อยู่ได้เป็น
แต่
จากวันนั้นจนวันนี้ก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ต่อไป
ไม่เข้าใจ ยังอยู่ป่ะยังมีป่ะ
ยังมีอยู่นี่ก็หนึ่งถาม
จริงๆเราซีเรียสไหมหรือว่าเรารู้สึกยังไงกับ
โคตรชอบเลยครับให้ทุกคน เอาเลยเอาเลยทุกคนไปใช้ได้เต็มที่เลย
เออ
ครับ
แล้วจริงๆการเป็นอย่างนั้นไหมถ้าแบบว่าถ้าอยาก
กันว่าเอาไปใช้ได้ครับ ไม่ซีเรียสเลย
ไม่มีลิขสิทธิ์
ไม่มีลิขสิทธิ์
ไม่มีใช้ไปเลยใช้ไปเลย ฝากโฆษณาให้ด้วยแล้วกันขอบคุณครับ
น้องการเห็นทุกทีที่เวลาเขาจะแบบว่าเอ้ยดารานักแสดงที่แบบว่าแสดงดีอะไรเงี้ยจะต้องมีชื่อกันอรรถพันธ์มาทุกครั้งเลยล่าสุดก็ยังมีอีกอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับคำถาม
ขอบคุณเอาจริงๆก็ที่จริงก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วกันที่แบบว่าชื่นชอบในการแสดงของกันนะครับ แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่แบบว่าทุกคนชมหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็จะพยายามมีซีรีส์เรื่องไหนก็จะพยายามทำเต็มที่แล้วก็จะทำพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
นี่
แต่สุดท้าย
ครับ
บัตรสตรีมมิ่งยังมีอยู่
อ้าวแวะมาก่อนแวะมาก่อนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็ใครที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับ ก็สามารถดู live streaming นะครับ ผ่านแบบว่าโทรศัพท์หรือว่าอะไรของพวกคุณได้เลยนะครับ ผมก็ซื้อได้เลยที่ Ticket Major
ใช่นะครับ เราก็จะได้เห็นมุมภาพต่างๆ แล้วก็จะได้เห็นขวดนมยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันว่า
คาดว่าวันนี้จะมีบันทึก Guinness Book นะครับสำหรับขวดนมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
กลัวพูดคำนั้นไม่ถูกอ่ะ
insert นิดนึงจ้า
เมื่อวานอีเตกันไอ้เขาขิงไว้
ขิงว่า
ว่า
อะไรมันสับอะไรนะอะไร
ปึ้งเหรอ
ปึ้งนะอะไรนะ
อ๋อ อะไรนะ มุสาวาปึ้งอ๋อมันเป็นเพลงใช่ปะ
มุสาเหรอมุสาว่าปึ้ง
เบาเธอเบา
มุสาวาปึ้ง พูดสิ
มุสาวาปึ้ง
เออ
ออฟกันปึ้ง ปึ้ง
เออ
เดี๋ยว insert เสร็จจะขอเก็บเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพนิ่งเนาะ